สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับนิกอีกแล้วนะคะ ออมเงินดอกเบี้ย 1.55% ใครมี True Money Wallet ต้องดู วันนี้นะคะนิกจะมารีวิวการออมเงินดิจิตอลดอกเบี้ย 1.55% ต่อปีค่ะ บัญชีออมทรัพย์ดิจิทัลที่ว่านะคะ มีชื่อว่า kkp Start Savings ค่ะ เป็นการร่วมมือกันระหว่างธนาคารเกียรตินาคินภัทรกับ True Money Wallet ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นข้อดีกับเพื่อนๆที่ใช้ True Money Wallet อยู่ค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า True Money Wallet เนี่ยจะต้องใช้สำหรับคนที่ใช้มือถือเครือข่าย True อะไรอย่างนี้เนาะ แต่จริงๆแล้ว True Money Wallet เนี่ยค่ะเขารองรับทุกเครือข่ายเลยเนาะ ขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะคะว่า True Money Wallet คืออะไรสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เนาะ True Money Wallet นะคะเป็นเหมือนบัญชีกระเป๋าเงินออนไลน์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาเนาะแล้วก็สมัครอะค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้แอปตัวเนี้ยในการจ่ายเงิน จ่ายบิล หรือว่าไปซื้อของอะไรเงี้ยก็ได้ นอกจากนี้นะคะในแอป True Money Wallet เนี่ยค่ะเขาก็ยังมีคูปองส่วนลดอะไรต่างๆเดี๋ยวต่อมานะคะถึงจะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีนี้ให้ฟังเนาะก็ kkp Start Savings นะคะ ตัว kkp เนี่ยก็คือย่อมาจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรค่ะ เป็นบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิตอลก็คือไม่มีสมุด book bank ค่ะ ข้อดีของการฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิตอลนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยจะสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์แบบธรรมดาที่มีสมุด book bank นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ kkp Start Saving เนี่ยเขาจะให้ดอกเบี้ยเพื่อนๆไปเลย 1.55% ต่อปีค่ะ ซึ่งธนาคารนะคะจะให้ดอกเบี้ยเพื่อนๆเนี่ยตั้งแต่ 1 บาทแรกจนถึง 1 ล้านนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆฝากเกิน 1 ล้านบาท อย่างเช่น ฝาก1ล้าน6แสนอะไรอย่างเงี้ย ตัว 1 ล้านแรกอะค่ะ เพื่อนๆจะได้ดอกเบี้ย 1.55%แต่ว่าอีก 6 แสนที่เหลือค่ะ เพื่อนๆจะได้ดอกเบี้ย 0.5%ค่ะ ซึ่งง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากฝากได้ดอกเบี้ยเต็มๆเนี่ย เพื่อนๆควรฝากไม่เกิน 1 ล้านค่ะสำหรับการคิดดอกเบี้ยนะคะ ธนาคารเนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ยให้เพื่อนๆทุกวันเลยเนาะ แต่ว่าเขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้เพื่อนๆเนี่ย2ครั้งต่อปีค่ะ เขาจะจ่ายให้เมื่อไหร่ เขาจะจ่ายให้เดือนมิถุนากับเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ และที่นุกนิกบอกนะคะว่าคนมี True Money Wallet ต้องดูเนี่ย เพราะว่าบัญชีตัวเนี้ยค่ะจะต้องเปิดผ่านแอป True Money Wallet แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี True Money Wallet นะคะ ก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากสมัครบัญชีออมทรัพย์ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่แอป True Money Wallet ได้ แล้วก็คลิกไปที่ kkp Start Saving ค่ะ เพื่อทำการเปิดบัญชี ส่วนการยืนยันตัวตนนะคะ เพื่อนๆสามารถไปที่ True Shop หรือตู้ True Money ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัว kkp Start Saving กับ True Money Wallet เนี่ย คือเขาจะโคกันอยู่แล้วเนาะ แปลว่าเพื่อนๆ เนี่ยสามารถโยกเงินจาก kkp Start Saving ไปที่ True Money ก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆ จะโอนเงินจาก True Money เข้าไปที่ kkp Start Savings ได้ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำรายการอะไรระหว่างกันเนี่ย จะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยเนาะสำหรับการฝากเงินเข้าบัญชี kkp Start Savings นะคะ เพื่อนๆ สามารถโอนเงินเข้าไปได้ โดยเขาเนี่ยจะไม่จำกัดวงเงินสูงสุดในแต่ละรายการแล้วก็ในแต่ละวันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ จะถอนเงินจาก kkp Start Saving ไปที่ True Money Wallet นะคะ จะมีการจำกัดวงเงินหน่อยเนาะ ก็คือเพื่อนๆ สามารถโอนได้สูงสุด 200,000 บาทต่อ 1 รายการ แล้วก็ ใน 1 วันนะคะไม่เกิน 200,000 บาท แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะโอนเงินจาก kkp เนี่ยไปต่างธนาคารหรือว่าจะพร้อมเพย์ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะคะ แต่ว่าจะมีการจำกัดวงเงินเนาะก็คือสูงสุด 50,000 บาทต่อ 1 รายการค่ะ แล้วก็ใน 1 วันเนี้ยค่ะไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะโอนจาก True Money Wallet เนี่ยไปธนาคารอื่นเนาะก็จะมีค่าธรรมเนียมในการโอนประมาณ 15 บาทนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหายเลยนะคะ ถ้าฝากเงินกับบัญชีนี้เนาะเพราะว่าเขาจะมีการคุ้มครองเงินฝากตามกฎหมายด้วยนะคะ จะคุ้มครองสูงสุด 5 ล้านบาทถึงวันที่ 10 สิงหา 2564 เนาะแต่ว่าตั้งแต่วันที่ 11 สิงหา 2564 เป็นต้นไปอะค่ะ เขาจะคุ้มครองเงินฝากเพื่อนๆเนี่ยสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนุ้งนิกอะแนะนำให้เพื่อนๆฝากอยู่ในวงเงิน 1 ล้านบาทดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาจะได้คุ้มครองเงินฝากเพื่อนๆเนี่ยไปตลอดค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวนี้จะมาสรุปข้อดีข้อเสียสั้นๆให้เพื่อนๆฟังกับ kkp Start Saving นะคะ ข้อดีค่ะข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ kkp Start Saving เนี่ยเขาให้ดอกเบี้ยเพื่อนๆไปเลย 1.55% ต่อปีเนาะ แล้วก็เขาอะเริ่มให้เพื่อนๆตั้งแต่ 1 บาทแรกจนถึง 1 ล้านบาทเลยนะคะ ข้อดีอย่างที่2นะคะก็คือเขาจะคำนวณดอกเบี้ยให้เพื่อนๆทุกวันค่ะ สมมุตินะคะว่าเมื่อวานเพื่อนๆฝากเงินไป 30,000 บาทเนาะแล้วก็พอสิ้นวันปุ๊บเขาก็จะใช้ตัวเงิน 30,000เนี่ยค่ะในการคิดดอกเบี้ย แต่ว่าถ้าวันนี้เพื่อนๆมีเงินต้องใช้ด่วนอยากถอนเงินสัก 20,000 อะไรอย่างเงี้ยจะเหลือ 10,000 ใช่ไหมคะเขาก็จะใช้เงิน 10,000เนี่ยของวันนี้ในการคำนวณดอกเบี้ย แต่ว่าตัวดอกเบี้ยที่คิดจากเงิน 30,000 ของเมื่อวานนะคะก็ยังจะไม่หายไปไหนเนาะเขาก็จะคิดแยกวันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาบวกกัน แต่ว่าข้อจำกัดหลักๆของบัญชีตัวนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแอป True Money Wallet เนาะเพื่อนๆถึงจะเปิดบัญชีตัวนี้ได้ค่ะ น่าสนใจเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆสำหรับ kkp Start Saving ยิ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มี True Money Wallet อยู่แล้วนะคะ แค่เปิดบัญชีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นวิธีการเพิ่มเงินอีกทางหนึ่งได้เลยค่ะ จริงๆ คลิปนี้นะคะนิกไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะ แต่ว่าเห็นดอกเบี้ยว่ามันสูงมากเลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ แต่ว่าถ้าโฆษณาจะเข้าก็เข้ามาได้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Richclub ของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย